ไยห้าสิบคนดีครับบดีจ้า พี่ต้นอหน้าใสเพึ่งคนหนวนะพี่เอโยโบรกังไส้กอกพันสี่ร้อยคนสวัสดีครับมาแค่สิบนาทีนะครับมาแค่สิบนาทีนะจ๊ะไปครับโลรลิงไปสามวันเลยครับ ไปสามวันเลยจ้าสามวันเลยเดี๋ยวอีกสมนาทีออกนะครับน้องบิมบิมก็อยู่แต่ว่าไม,ไม่ไม่แน่ใจว่าเจอบิมบิมไหมวันเนี้วันนี้หมวกสีอะไรวันนี้ไม่ได้ใส่หมวกแล้วอะ่ะเข้าปะ่ะช่วยเลือกเสื้อดิเอฟซีว่าใส่เสือ้อสีขาวหรือสีม่วงดิเมื่อวานเจอไบร์ไหมเจอ ยังคุยกันอยู่เลยอยู่โต๊ะข้างๆกันอ,อ๋อไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้ใส่ม่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยใส่ขาวงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาใส่ทีขาวก็นเนละ งันน้นนี้ใส่มมวงเลยพูดีค่อยใส่ขาวโอ้ใส่พูดไม่ไหวครับร้อนครับอากาศร้อนครับมีจะน้องสาวมาครับเพราะว่าไม่ชวนน้องชายครับงานโรล,ลิ่งลาวชวนจะน้องสาวครับ จีนวยอ่ะจีนวยไม่แน่ใจอ่ะว่าจะเจอไหมอ่ะวิศ <With S 1> คาลิฟาชอบมากผมชอบวิศคาลิฟานะครับผมชอบอ่าเพลงไอเนี่ยไอเพลงอะไรวะที่ร้อกกับสนุปด็อกอะลิเวอร์วียังปะ เหรียญขายวันไหนเดี๋ยวผมต้องไปเชิญอาจารย์หน่อยอัปัชเชยมาปลุกเสกก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าขายเดี๋ยวจะไปเชิญพี่หน่อยมาปลุกเสกนะครับอันนั้นอปัชเชยนะครับอ๋อถ้ารอจองเหรียญได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปคุยกับพี่หน่อยก่อนนะครับไทยกล้ามันครับไทยกล้ามันมากถ้าทำจริงเดี๋ยวให้อาจารย์หน่อยอันนั้นอัปัชเยปลุกเสกให้นะครับแล้วเหงือกและฟันคุณหลักแข็งแรงหรือเปล่า ชอบตอนกลัวไก่กับน้ำมันพินบูบี้วั่ดีจ้า <S <S 1> <S 1> น้องขนมปังตัวจริงสวยไหมน่ารักนะครับน่ารักนะขนมปังอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจอขนมปังอีกเดี๋ยวชวนถ่ายไอ้นี่ดีว,ว่าติ๊กต็อกชนะผัวเขาไม่เดี๋ยวพี่ ชนะผัวเขาเสียงตีนพี่ไม่วดีกว่าอย่าไปชนะผัวเขาเลยพี่ถ้าเขามีผัวแล้วอย่ายุ่งเลยพี่ <c oughs> <c oughs> มีมีนี่มีไอรุ่นนี่ผมจะคิดทำชื่อรุ่นนี่มีกูไว้ไม่มีแห้งรุ่นแรกแต่เดี๋ยวผมจะอถือสีห้ายิบสี่ชั่วโมง ถือศนะีลห้านยีิบสี่ชั่วโมงแล้วก็บุกเสกอาจาร,รย์หน่อยอน,นันตปัชเยเคยเจอพี่ข้างนอกพี่น่ารักมากขอบคุณนะครับน้องแอจูแอจู้จปะแอจูคอโดนอะไรมาไหนคอโดนอะไรมาไหนแล้วไม่มี น้องลิลลี่สวัสดีจ้าพี่ว่าจะไปถึงงานประมาณหกโมงอะลิลลี่มาจอยกันหรือเปล่าสวัสดีจ้าลิลลี่แบมแบมแบมสวัสดีครับขอขอบคุณครับกี่โมงแล้วครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวอีก สิบนาทีจะไปแล้วพี่กายตัวจริงน่ารักนะครับพูดเก่งพูดเก่งเป็นเด็กมีเสน่ห์อยู่ด้วยแล้วไม่เบื่อเจอโบวิกตอรียไหมเจอครับโต๊ะโบอยู่ข้างๆนางแบบบนโต๊ะเลยเฮ้ยอะไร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 ติดหัวเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ คยเจอที่อุดรนะพี่ดีครับเมื่อไรเลี้ยงสิงโตเดี๋ยวดูก่อนพี่ช่วงนี้ไม่มีฟิลเลี้ยงสิงโตเดี๋ยวช่วงเนี้ย <c oughs> เดี๋ยวรอแบบเบื่อเบื่อก่อนพี่น้องดีจ้าเทคแคร์นะคะทุเดย์ t h a n ก y o วมากน้องนี่นี่โต๊ะผมมีใครมั่งผมอยู่โต๊ะพี่เมนี่อะจริงๆริเป็นโต๊ะพี่เมนี่นะครับไปอยู่กับพี่เมนี่ครับ ทำไมตัวจริงหลอกกันในรูปไม่ขึ้นกล้องพี่ไม่ขึ้นกล้องพี่ตัวจริงคือคนชมเลยอะผมอะลูกพี่หาแฟนใหม่ได้ยังโหแมวแล้วพี่อยู่งี่ก่อนดูวะพี่ เมื่อวานเจอใบไหมครับตอบไปครั้งสุดท้ายนะครับเจอครับเจอนะจ๊ะไอใครไอพวกก๊อปปี้อ่ะไม่เอาแล้วนะไอพวกก๊อปปี้อ่ะไอผมทิ่มตาเนี่ยพอแล้วนะมึงพอแล้วนะกูรู้แล้วนะมึงไม่ต้องพิมพ์มาแล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว เมื่อคืนกี่โมงงานปิดเที่ยงคืนครับเที่ยงคืนนะครับโอ้ยขอบคุณครับพิจิรัตมีโอกาสไปเกาหลีอีกไหมเอ้แต่เพื่อนชวนอยู่นั้นไปเกาหลีอะ่ะเพื่อนชวนอยู่คิดอยู่แต่เดี๋ยวดูก่อนต้องกลับไปทำงานเ,ย,เยอะๆก่อนเพราะถ้าเกิดเที่ยวเยอะจะรู้สึกแบบ รู้สึกผิดกับตัวเองผมมาเป็นคนเที่ยวได้แต่ว่าต้องทํางานมาให้แบบได้เหนื่อยก่อนนะ่ะทํางานมาแบบให้มันเหนื่อยก่อนแล้วมาเที่ยวอะ่ะจะรู้สึกว่าไม่รู้สึกผิดแต่ว่าถ้าเกิดแบบงานไม่ค่อยได้ทําแล้วเที่ยวเยอะจะรู้สึกผิดกับตัวเอง ใช่พี่เมย์น่ารักใจดีมากนะครับคนเยอะไม่เยอะครับทําคลิปกับน้องพลอยพลอยไหนอะมันไหมเมื่อคืนมันพี่มันพี่มาอีกไหมเดี๋ยวส่งฟรีครับคืนนี้ส่งอะไรพี่ส่งอะไรจ้าพี่จ๋าเมื่อคืนเราเจอกันแหละครับ ถ่ายรูปเก่งมากครับอ๋อไม่ใช่มันมีนางแบบอะเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาก็เดินมาพอดีเขาก็เดินมาบอกว่าเอ่อแค่ I นเทคพิเจอร์แบบถ่ายรูปได้ไหมตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าได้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 ไดไดไดมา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 เดี๋ยวผมถ่ายให้เฮียหน้าขอออจอไว้ไม่ได้ขอออจอไว้ดิแล้วถ่ายเขานะเขาบอกใช้ไม่ได้สักรูปหนึ่งเขาอยากได้ครึ่งตัวเสียดายมากหน้าขอออจอไว้ไม่รู้คนประเทศอะไรน่ารักเลย อขับมอไซครับจ้างวันดีครับพี่ชายวันนี้อาจจะเจอเดี๋ยวจะเจอต้องถามหน่อย Do you remember me ถ่ายเฉพาะสาวใช่ครับแต่ผู้ชายไม่เคยถ่ายเลยเมื่อยแขนมากกว่าจะยกมือถือได้นี่คือแบบเฮียมันยกเวทอะถ้าผู้ชายให้ขอถ่ายรูปนะจะยกมือถือให้หนึ่งเหมือนแบบหนักเหมือนดัมเบลอะไม่ไหวแต่ถ้าผู้หญิงอะลัวให้เลยลัวใเลยจะมุมไหนบอกมาเถอะบอกมา ไม่มีแรงยกครับใช่ครับไม่เอาอีกแล้วครับผมรักเมาส์ครับผมรักเมาส์ครับเพราะฉะนั้นน้องชายคนสุดท้ายของผมคือเมาส์นะครับที่เหลือไม่เอาแล้วครับแม่สวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับแม่น้องสาลี่วยูดีครับถ้าผู้ชายรักแค่เอฟซีครับถ้าผู้ชายผมรักเฉพาะแก๊งผมครับเอฟซีขาหืนแก๊งใส่กอกครับภรรยาสนุกไหมโอเคนะเบิ้ล

เสื้อใหม่หมายังมาเอ่อมาต้นเดือนหน้าครับแต่ว่าตอนนี้กำลังคิดราคาอยู่ครับเพราะว่าต้นทุนแพงมากเลยเพราะว่าผมไปเอาผ้าแบบผ้าดีอ่ะมันหนาต้นทุนมันแพงอะ่ะมากี้เสื้อใหม่มายังคะมากี้คนตามร้านสี่เลยเหรอน้องเดี๋ยวพี่ส่งให้น้องเลยแป๊บมึงมากี้แป๊บมึงมากี้เดี๋ยวพี่ส่งให้หนูหนูไม่ต้องซื้อฝากส่โปรโมทให้พี่ด้วยนะมากี้เดี๋ยวพี่ส่งให้ เจ๊งอูเจ๊งเจ๊งแน่ฮะมีผัวแล้วซื้อเองมากี้ครับซื้อเองครับ มียังถ้ายังไม่มีเดี๋ยวส่งให้มากี้น้องเต็นฝักหนูถ่ายแล้วก็แท็กเดมเมทให้พี่ดูนะเดี๋ยวพี่ส่งให้น้องสบายอ๋อมีแล้วโอเคมีแล้วก็ไลน์แอดแอดอแฮปปี้บอยช็อปน้อง มีผัไม่มีผลยังไงมีดิผมกลัว <c oughs> เดี๋ยวอี้เหี้ยคนส่งข้อความมาตกใจ <c oughs> โอเคนะครับมาคุยเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะปูเป้ออกคมครับดอกไ,ไม้อ๋อเมื่อกี้เจอที่ร้านบูธอะน้องใช่ทีไททท่ไปซื้อที่โกนหนวดเจอน้องที่ร้านบูธเน่เลยไปซื้อที่โกนหนวดครับโหดร้ายมากแกลงมากี้พี่แกล้งน้องขอบคุณน้องนะครับพี่แกล้งนะครับมากี้ครับพี่แกล้งหนูนะพูดเล่นนะน้องอยู่ดิงมาไทยเหรอครับพี่ชายเฮ้ ห้ามงสิ้าแล้วต้องไปแล้วโอเคนัดพี่เมนี่ไว้บไปย,ยนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวคืนนี้เมนี่เขาบอกเขาจะไลฟ์นะตอนงานจบอะเราดูไลฟ์ของคุณเมนี่นะครับน่ารักมากนะครับเมนี่เป็นพี่สาวที่น่ารักมากนะครับคุณเมนี่โอเคบไปย,ยนะครับ